เขาตกแมปไปแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าก็คืนชีพเอง เฮ้ย เลยวิ่ง
Watch out! I scratch!
เดี๋ยวร้อนร้อน
เรียบร้อยเลยตาย
หิวแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
ตายใช่ไม่ใช่นอน
พัดพัดพัด
Perfect. Pod is open again.
เกือบไปแล้ว
Let's get you restocked.
รีโหลด
I saw how you tore that
10 นัด
ไป
scrake up.
26
Gave me hen flesh. Comment?
ไม่ได้หาของเลย
Ah, vous savez?
ไม่น่าจะมีดูเหมือนไม่มี
หรือว่ามันเป็นแบบไอ้นี่เฉยวะ แล้วเมื่อกี้คืออะไรเปิดอะ
ไม่รู้
ไม่ได้เก็บกุหลาบมาอะไรเปิดวะ ไม่ได้สังเกตเลย หรือว่า
Final choices, people.
มันก็ไม่น่าใช่ต้นไม้นะ
Enemies on the scope.
A broken day for a broken world.
ไม่มีปืนเลยนะวีเพราะว่า เราไม่ได้ เก็บไว้
And if we can fix it.
เราเป็นคนดีมาก
นะ หาเงินด้วย
เฮ้ย ขอเงินอีกสัก 200ดิ
ฮะ
เราจะอัปเกรดปืนแล้วอะ
Really, really good.
เราไม่มี
Fine.
Time's almost up.
โอ
Vite!
มีแค่นั้นนะ
้เอก เหลือว่าทำไมตั้งบาทหนึ่งเนี่ย
มีไม่ถึง 200
ฮะ
หิวให้เพื่อนดิ <laughs> มี
ไม่ทันแล้ว
Break time's over.
เหลือ ทำไมเนี่ยบาทหนึ่งเนี่ยโห
Get back to work. More Zeds inbound.
วัยรุ่น
เป็นไงส่งสืบทอดไง